ใจเกือบสุดสิบ สิบ เค สิบ เค สิบ โอ้ยโอ้ยทุกคน สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในเกม Ganesha Fortune หรือว่าเกมพระพิฆเนศของค่าย pg นั่นเองครับโอ้โหมาถึงก็วายหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวกับอีกสอง scatter ทีนี้เราตามสูตรเลยตามสูตรเลย bet ห้าสิบ spin ห้าสิบ แบบโทโบนะครับผมอันนี้คือการ warm เครื่องตามโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัวรัวรัวเฮ้ยถึงถึงถึงเป็นจังหวะอย่างนี้ไปเลยเหรอ เฮ้ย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 จับเฮ้ยจับ โอ้โห warm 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 ครับวันนี้ warm warm วันนี้เรียก warm นะเดี๋ยวเจอกันอีกทีเกมนี้มีซื้อ spin ด้วยเนี่ยเปียวไปเลยมีซื้อโบนัสด้วยมา จะเข้าโบนัสฟรีคำคำไปหรือเปล่ายังไงสอง scatter มาหนึ่ง scatter มาหนึ่ง scatter มาสอง scatter มาหนึ่ง scatter โอ้ยเหี้ยหลอนเลย เฮ้ยเฮ้ยจะ เฮ้ยไปเฮ้ยจะไปโอ้โหเมื่อกี้วายรัวนะ โอ้โห ไปแล้วเงินไหลไปแล้วเงินไหลไปแล้วไหลไปแล้วเทเป็นน้ำเลย นะฮะมาผมเจ้าหญิงสามตัวพร้อมหนุ่นวายมันโอ้ยจะได้เหลือเกิน นะฮะ ฮะฮะ มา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 หมดแล้วเหรอ อืม แล้วผมขอซื้อ spin โอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบคูณสองพันห้าสองพันสองห้าสิบจะไปรออะไรอ่ะลุยกันเลยดีกว่านะครับผม มาฮะสตาร์ทไปไม่เป็นการรีรอและรอลีลากูพูดอะไรเนี่ยกูหลอนไปแล้วไอ้บ้า มาครับผมสิบสี่ร้อยสามสิบสองโอ้ยมาถึงก็ แม่ไม่ได้ต่อเนื่องนะครับผม ถือว่ายังได้อยู่ ยังไงเคไหม เอไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งเริ่มก็ก็ เพิ่งเริ่มก็คูณสองอ่ะกูมาอีกแล้วคูณหกคูณสองจังหวะนี้หกร้อยสี่สิบบาท น้ำมาอีกห้าสิบครับพันสี่เฉยห้าร้อยสี่สิบนะครับผม เท่าไหร่เอ่ยพันแปด พันแปดพันแปดแล้วยังไง โอ้ my god ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ถือว่า warm ปรับ bet สับขาลอกปรับ bet สับขาลอก สับขาลอกไป ความไวเป็นเลิศสตาร์ทไปเลยมาครับผมสี่ scatter เปิด เปิดมาครับผมเก้าสิบบาทจังหวะแรกโอเค มาไหมยัง สิบไหมคิว ฮู้ฮู้ ทำนี่เหรอ ไม่สิบครับผมยี่สิบเจ็ด ไม่กับ A คูณสองจังหวะนี้คิวคูณสอง เออสิบแปดบาทเองเหรอลูกพี่ สิบมาครับผม โหตัวคูณไม่เพิ่มนะฮะสำหรับเกมนี้มาครับผมห้าร้อยศูนย์สี่มาอีกสิบครับผมคูณสองเป็นห้าสิบสี่ คูณหกแล้วร้อยแปดนะคูณสองมาอีกทีนึงครับผมสามสิบหกคูณหกเจ็ดสิบสอง กูพูดอะไรเนี่ยกูงงไปแล้วเนี่ยโอ้โห บวกเอ่อ ยังเยอะแต่บวกมาแค่เก้าเก้าเก้าร้อย เค โอ้โหเจมาสิบเอมา ขอเป็นสิบได้ไหมคิวก็ได้คิวมาแล้วก็สิบมาเจมาครับผมจังหวะนี้คูณสองด้วย นะ ตำนี่นะ อืม มีกลิ่นว่ะมีกลิ่นว่ะขออีกทีทีสุดท้าย ทีสุดท้าย เข้าเข้าเข้าปิดเกมหรือเปล่าวะเกมนี้พระพิฆเนศเปล่าวะ ให้สปินมาแค่เจ็ดเองเหรอ โอ้โหหน้าคนยิ้ม แป๊บเดียวเหลือสี่แล้วนะแทบจะยังไม่ได้เล่นเลย โอ้โห มาก็หูยดองนี้ร้อยแปดสิบครับผมพร้อมเค สวยมาคูณสองอีกร้อยแปดเป็นสองร้อยสิบหก ไม่ไม่เอมานะผมเก้าสิบมาก็ โอ้โหยังยังไม่สุดใจ เอาเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะมาเคมานะฮะเริ่มต้น แกจะแจกแค่นี้จริงๆหรอหืม ไม่ได้นะสิบมาครับผมจังหวะนี้ เคมาเอ้านี่มันลัด ลัด free spin แล้วหรอ จบแล้วหรออุ้ยจะจบแล้วจบแล้วเฮ้ยมีตัวคูณออกมาเลยทุกที่นี่นี่นี่ดอกไม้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 ไหมดอกไม้ไหมโอ้โห เบิร์ดคำสิว่าวเลยวะ ดอกสุดท้ายไหมทุกคน สามพันไปให้มันจบจบ มาครับผมมาแบบ เขาเรียกอะไรแบบไม่ทันตั้งตัวอะเด็ก มาก็ผมกับแปดสปินมาถึงก็เจบวกมาแล้วคิวมาอีกทีนึงเริ่มต้นได้สวยเฮ้ยอุตส่าห์ได้คูณลูกพี่ โอ้โหมีแค่คูณสองเหรอเกมเนี้ย มีคูณเยอะกว่านี้ไหมอ่ะ โอ้ ไม่ใช่แล้วเลยแต่โอ้โหตัวเจตัวเจแน่นอน เอาอะไรวะสามพันเลยซื้อสามพันเอาไว้ปาฏิหาริย์จงเกิดขึ้นกับข้าคิวเรียงขนาดนี้ไม่แตกได้ไง พวงไม้กับสิบคูณคูณสองเองโอ้โหน้อยนิด น้อยนิดจัด น้อยนิดจัด น้อยนิด ซื้อสามพันนะเว้ย โอ้โหเจ๊ง เบิร์ดแรงเหรอวะ เบิร์ดแรงเหรอวะ ยังยังไม่พอยังไม่จบ ยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร อย่าเพิ่งนับศพทหารอ่ะ หา หารเจมา คิวมา อุ้ยดอกนี้ดอกนี้สองพันสามร้อย มาแล้วผมบอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งนับศพทหารนั่นนะ มาอย่าเร็ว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  มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหม มาอีกไหมโอ้โห มาครับผมคิว ดอกไม้ไหมเอมาสิบลงคูณสอง โอ้โห เหมือนมันเริ่มมาแล้วนะทุกคนมันเริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะ free spin แปดเหรอมีเยอะกว่านี้ไหมนะ นะครับผม มาครับผมพร้อมวายร้อยยี่สิบเอ็ดคูณไหมไม่คูณเอมา สิบ ไม่ เดี๋ยวนั้น นะครับผม ยังไงสิบโอ้โหสิบไม่มาคิวเรียงขนาดนี้รออะไรอ่ะ โอ้โหสองร้อย สี่ร้อยสิบหกป่ะโอ้เก้าบาท โอ้กูจะร้อง โอ้เอไม่ลงว่ะ นะครับ สิบโอ้โหเก้าร้อยเก้าร้อยเคคิวไหมผัวเจ้าหญิง ยังโอ้โห ยังไม่จุใจเลยสิบมาโอเคคูณไหมคูณไม่มาเจมาคูณต่ออุ้ยดอกนี้ ดอกนี้คูณสิบสองพัน ก็บอกเราเวฟดีโอ้โหมาแล้วเจคิวไหมโอ้โหเวฟดี มาแล้วมาแล้วกำไรกูกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหลือสองทีคิวสวยดอกนี้ ยังไงคูณไหมไม่คูณเจเลียงโอ้โหสวยงามคูณสองโอ้โหดอกนี้ โอ้น้อยว่ะน้อยว่ะเกือบดีใจเกือบสุดสิบสิบเคสิบเคสิบก็โอ้ยโอ้ยทุกคนมาแล้วเวฟนี้ ก็บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งนับตกทหารนะครับเข้าใจเหรอ มาอีกผมดอกสุดท้ายยังไงมาอีก โอ้โหจบเท่านี้ แม่ นะครับผม อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ ก็สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกท่านก็ อย่าลืมไปตำแล้วก็ไปเล่นอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของคลิปผมช่องผมแล้วผมก็เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับผมส่วนเว็บที่ผมเล่นเนี่ยผมปักลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผมยังไงทุกคน ไปตำกันด้วยนะครับผมก็ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะเออใครต้องการเกมไหนใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนเนี่ยบอกมาได้เลยนะฮะจะไม่พลาดสักเกมนะท่านผู้ชม บ๊ายบาย